สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยมาในเมืองพ่อใหญ่มาส่งแล้วนะคะ มาธุระนะคะ มาธุระที่โรงเรียน โรงเรียนเก่าค่ะสำหรับโรงเรียนใหม่ที่แม่น้อยเรียนอยู่ปัจจุบันคือในนี่นะคะ แต่ว่าแม่น้อยสิไปโรงเรียนเก่าตรงที่ว่าเรียนแล้วได้เฮ็ดงาน เขาต้องการเอกสารจากแม่น้อยค่ะ แต่แม่น้อยนัดเขาไว้5:30ตอนนี้ยังมาถึง5:30นะคะ อีก10 นาที อีก10 นาทีถึงจะถึง แต่ว่าแม่น้อยจะแวะไปร้านไทยก่อนมื้อนี้พักมา นี่ค่ะโรงเรียนอยู่ข้างหน้านี่ อยู่ตรงป้ายสีแดงๆนี่ เดี๋ยวแม่น้อยจังสิย่างมาเนาะ ไปดูผักก่อน เราจะดูผักก่อนเพราะเวลาเรามี นัดแม่พินไว้นี่พร้อมนะ มาแล้วแม่ค้ามาแล้วของสดสด สวัสดีแม่ค่ะ
สวัสดีจ้า
มาแล้วสิ
ถามหาทำไมล่ะ
ถามหาใครใคร ผู้ใดถามหาสันล่ะ
ผมผู้ใดถามหาหรอกค่ะกำลังถามหาว่าย้ายไปสาย
ย่ากสิมานีล่ะ สวัสดีครับ
น้อย
อะไร
ที่หน้าเจ้าไปยอหรือเปล่า
ฮะ
ไปยอ
เอา
ได้ใช่ไหม
อยากสิ
หนูจะเอาไปให้
เธอสั่งมาใช่ไหมที่นั่นน่ะ
ใช่ค่ะหนูสั่งมา
โอแซ
สั่งมา
ฉันเอาอยู่
5 กรัมค่ะ แบ่งกันคนละกรัม2 กรัมเรา
ฉันจะไปผัดใส่อันปลาดุก
อ๋อผัดเหรอ
เชสเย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 ส แซ่บเด้อนาง
บอ
ทอดปลาดุกก่อนแล้วค่อยผัด
แม่นบอ
Yes
เป็นผัดผิด
เอาพินใส่ล่ะ เนี่ยเขาสิไปแกงใส่หน่อไม้โอ้เขาสิไปแกงอันฮะ บอก
เอาอีตูกับนางรัก
เออสิไปแกงอันหน่อไม้เพิ่นว่าสิไปแกงเฮ็ดตัวตาเห็นเห็นนี่แหละ ตัวเข้าตาเห็นเห็น นี่ไงผักกระถินฉันสิเอาไปตำเมียงตะไคร้
นี่แม่ยายน้อยสับอันนี้ค่อยจะไปดูเจ้า
โอ้ยแต่กูซักคิ้วกูก็ดิ้นตายอยู่
ค่อยจะดูเจ้าละ
เอาไหมนี่
เอาหอกถุงมาใบตองนั่น ได้เฮ็ดมกอีกแล้วมื้อนี้มีใบตองแล้วหาผักแปลกๆ ไอ้ยังก็ใบดอกแค่ ใบแครใบแคร เอายืนหมุนเป็นบักข้างมาดิ
แม่จะนอนแล้วเพิ่มเนี่ย
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวใจล่ม 11:30 น.ยังนี่จะไปพบครูก่อน อันคุกมุกข้างร้านเธอนี่ พริกป่นหยาบแต่มันจะแซ่บไหมเนี่ย ดูลักษณะมันจะไม่เผ็ดนี่นะพริกป่นหมดกินได้พี่น้อง คิดไว้ในหัวคือหยังว่าลืม ก่อนออกจากบ้านมากอะไร
เนี่ย
เออ แล้วขนมาทำไม
เอาก็เผื่อ
เพื่ออะไรก็จะไปกินอยู่ที่บ้าน ชวนไอ้ปูอยู่ไอ้ปูมันว่าไอ้ปั๊บไข้
แล้วมันก็เลยไม่มาเอาจิแล้วมันก็ไม่บอกหนูนะมันก็ไม่บอกนะหนูก็ขนมา
เนี่ยก็ฝากไว้สิ
ไม่ใช่ไอ้ ไส้กรอกนะ
เอาก็ฝากไว้บ่ายมันไปรับลูกอยู่
ดิ เพราะว่ามันก็มาเขียนบอกไม่อะไร
ฝากไว้นี่ก็ได้พวกนี้มันก็ต้องมาอยู่
หนู
ก็จับกับมีดด้วยพี่น้อง
ใบเลื่อยเนาะ
ใบตองเข้าหายแล้วเนี่ยได้แล้วใบตองบัดนี้ก็จะได้เอาเผือกบัดนี้
อุ้ยโทษทีออกสื่อเลยกู
ออกสื่ออะไรก็มันว่ามาเอาก็สิเป็นหยัง รอบไปหาคู่ด้วยเนี่ย
เอาก็ไปวะ
ยังมาหอเวลาสิไปกินกาแฟฟรีน้ำกูบอก
บ่
โอลานนี่กับกาแฟฟรีคือกันมึงสิแลนไปยังเขามีเครื่องอยู่กูก็ลืมคราว สวัสดีครับ ใส่แค่นั้นพ่อบอก
เออเฮ้ย
แกงเฮ็ดเท่านะ
อยากกินมีเราเคย
มันก็ไม่ได้หลาย อย่าโลกมาก
เออ
นั่นว่าออกสื่ออีกกู
กัดกูก็ได้ไม่ได้กัดกูมือนึงมึงใจสิขาดมึงต้องหาทางกัดกูจนได้ เราไม่เอา เอาอะไรไปกินกับเอามะเขือพินเอามะเขือ ไปกินกับไอ้นั่น ไอ้ เจ้าอันเจ้า หมกม่วงก็โอ้ยมันมีแขวยำ
ยายอันตัวเล็กๆไม่มีเหรอ มีแค่นั้นเลยอ่ะ
อย่าเฝ้าไล่ตาระทานผู้ส้ม ยางทรายอยู่คือหัวข้างนี่ อันไปกินก็แจ้วบองเออ เขาตะคึดพ่อเอาบะเขือไปแล้วขึ้นหาคำเว้าบ้านในพ่ออยู่ พี่นางุ่นดองไม่กินเหรอ
บอก
เรากินเนี่ยเรากิน
จักสิเอาหยังไปเฮ็ดกินพี่น้อง คิดบ่ออก ยังอีกรอบนึงก่อน อยู่บ้านขาดหยังว่า
ก็จะผัดกะเพราเลย ใช่ไหมใส่ถั่วนี่ใส่คะน้าด้วยเหรอ แล้วมันเป็นแข็งๆนี่เหรอ
วันนั้นซื้อปลาทูไปยังกินไม่หมด
ไม่ได้ใส่พริก ก็นึกว่าอันมันมาแบบนิ่ม
ฉันว่าใบบักกูดสดเธอแช่ช่องแข็งดีกว่าเอาไว้ในนอกตู้สองมือมันกระดำเห็นบ่ บัดนี้เธอบ่ต้องสั่งดอกแบบสดเธอสั่งแบบแช่แข็งมาโลดง่ายกว่า
มีเนี่ยหนูใส่มะแกง
เอาคือจัง ร้านไอ้นั่นมีอยู่ร้าน
หมดมันหมดมันบ่ายหนูเข้ามา
แม่นบ่ไม่ยังดอกฉันเห็นมันอันนั้นอยากจะได้ของ
ร้านพี่แอม
เออร้านไอ้แอมมีอยู่
สั่งมาวันที่แล้วทีนี้หนูสั่งอีกสองบริษัทมันไม่มีให้หนูก็เลยคนนั้นก็อยากได้คนนั้นก็อยากได้หนูก็เลยสั่ง
เออฉันเสียดายบ่แม่นหยังดอก เสียดายความงามของมันมันสดก็จริงอยู่แต่ว่ามันเอาไว้ดนบ่ได้ โอ้จะสิกินหยังดอกคึดก่อนพี่น้อง พี่น้อง ย่างมาแต่ในเมืองหอบแผลบๆอยู่ อัน สองแม่ลูกบ่เฮอเลยแม่กะหุ่นเก็บของออกแล้ว ของเพิ่นสิเอา สิใหญ่เฮือนไหม โอ้ยขอเสียดายตู้ใบสอง ตู้นี่เด้แม่พินว่าบ่เอาสิยกให้ร้านของเก่า
เอ้ย
พินพี่อยากได้นะแต่ว่าผัวพี่มันไม่ให้เอาของเข้าบ้าน
ไอ้กวนมันบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูไปซื้อให้ไหม
อันนี้เขาไม่อยากได้เขาก็เลยบอกว่าให้เอาให้ second hand เดี๋ยวแม่หน่อยสิถามแม่พินมึงคันบ่เอานี่โง่เติบ
พี่จะมาถามอะไรหนูอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแม่น้อยจะถามแม่พิน
โอ้สิถามแม่ปูโอ้ยไปแล้ว สิถามแม่ปูเบิ่ง
เรื่องแล้ว
ตาย ถ้าแม่น้อยเอาไปเข้าบ้านได้นี่เอาแล้วนี่
มันจะไปใส่อะไรแล้ว
โอ้ยไปเก็บของเขิงบ้านมันสิตู้บ้านมันก็ข้างตู้ไอ้นั่นไงข้างตู้รอห้ามันไง
เนี่ยมันเป็น
เอาไปไว้ตรงครัว
เอาขึ้นมันก็เป็นอันเดียวแต่เนี่ย
อันนี้ตู้นี้มันแบ่งเป็นสองอันได้พี่น้องแต่เอามาเทิร์นกันมันก็จะเป็นตู้โชว์งามพอดีอันนี้อยู่บ้านเก่าแม่พินนี่ มื้อนี้สิมาแกงอันนั้นกินกัน แกงอันนั้นเพิ่นว่าแกงเห็ดไข่อยู่บ้าน เดี๋ยวแม่พินมันก็สิสวนข่อยอีกแกงอันนั้นคืออะไร สรุปแล้วกระเป๋าอันลายฉันน่ะฉันให้พี่ไอ้ปูไปใบหนึ่งฉันก็เลยเหลืออยู่บ้านสี่ใบ ตอนแรกมีหกใบ ยายซันไปใบหนึ่ง ไอ้ปูไปใบหนึ่งเขาก็ยืมมืดใช่ไหม
ก็เปิดแล้ว
โอ้
ก็มาถึงนอ น้องก็จะมาเอาของออกจากตู้
เฮ็ดเธอออกไว้ละติ
นี่ไง
มันไม่กล่าวมันบ่กล่าวเฮ็ดออกไว้พี่น้องมันยันข่อยบ่มามันยันบ่ชั่ว มันยันข่อยมาบ่ชั่ว
ยันโกยมาเหมือนวันนั้นอีก
มาแล้วก็บ่ได้กิน <laughs> ยันเปลี่ยนแผนไหมมาไว้หันแล้วเดี๋ยวค่อยแกงก็ได้ ใจเย็นๆร่มๆเข้าห้องหุงเรามันบ่
มองแล้วมีแล้ว
ขวัญมันนอนบ่ได้ตื่นพอดีแล้วเขาจังแกงกินฮ้อนๆ กินกาแฟไม่แน่แล้วล่ะห้องทอง เฮ้ยมึงหิวหรือบ่
บ่ ไม่หิว
มาเอาผักมาสิเด็ดไว้ แกงใส่ผักขาใส่ผักอีตูก็พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อน ใส่กรอกกับข้าวอีกอย่างหนึ่งก็มีแจ่วเด็กปลาแดกแม่พินตำไว้โอ้ข่อยเห็นแล้วข่อยอยากกิน มื้อนี้แม่พินตำแจ่วบองไว้ให้โอ้ย ฉันอยากกินนะจ๊ะ เนี่ยเห็ดใครอยู่บ้าน ขวัญมันกินอยู่
กิน
แต่ว่าแม่ปู่บ่กิน แต่อันนี้ตัวนอกของแม่ปู่ให้มาแม่นบ่
เออ เขากินไม่ได้ปูนผิด
ปูกินบ่ได้พิษกระบูนนี่แหละ เอ้าแกก็ซื้อเหรือมาม่าน่ะ
ซื้อไว้ให้ นางตัวดี
กระดาษทิชชู่มาแน่ย่างจนกระน้ำมูกไหลน้ำมูกย่อยอยู่พี่น้อง
ตัวดีเขา อัน มันมาน่ะมันเปิด
อ๋อเพิ่นซื้ออันนี้อีกแสดงว่าติดใจใส่อันนั่นมันบ่สาคูใส่หมูแบบบ่ใส่หมู
ไม่ใส่หมู
กินแบบเจ
เจ เรากิน
ขนมน่ะซื้อไว้ได้กินบ่แล้วบ่แม่นคุณเอ๋อมาแกะก๊อกๆบ่แล้วบ่ อันนี้ก็ถ้าเบิ่งเด้อรุ่นกันว่ามันสิเปิดบ่
มันก็เปิดอยู่เนาะ
เดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดผักก่อนพี่น้อง